Merry Christmas ค่ะ และวันนี้นะคะก็คือวันคริสต์มาสค่ะ ที่หลาย ๆ คนรอคอยมากว่า 1 ปีเต็มเลยทีเดียวนะคะ เทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งรอยยิ้ม และแน่นอนค่ะ วันนี้เป็นเทปพิเศษเลยนะคะ ทางเบนซ์เคของเราขอส่งมอบของขวัญให้กับคุณลูกค้าคนพิเศษของเบนซ์เคค่ะ ง่าย ๆ เลยนะคะ นี่เลย สแกน QR code ที่ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะคะ ทางเบนซ์เคของเราค่ะ มีบริการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคในรถให้ฟรีสำหรับลูกค้าเบนซ์เคทุกท่าน เพียงแค่สแกน QR code มา Booking คิวได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ กับนี่เลยค่ะ Mercedes-Benz CLA 250 Facelift AMG ตัวพิเศษอย่าง White Art Edition ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าค่ะ ว่าจุดเด่นแล้วก็ความพิเศษของเขามีอะไรกันบ้าง ไปกันเร็ว เริ่มที่สีดำ Obsidian Black ของเขาเลยนะคะ เป็นสีดำเงาสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคัน ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille แล้วที่บอกไว้นะคะว่าคันนี้เป็นตัว Facelift เพราะว่าเป็นตัวปี 2018 ค่ะ จุดเด่นแล้วก็สิ่งที่แตกต่างไปนั่นก็คือ body part กันชนของเขาจะมีความสวยแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วในส่วนแถบโครเมียมตรงกลางนะคะ จะเป็น High Gloss Black ค่ะ เพิ่มความสวยหรูแล้วก็เป็นตัวพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น รวมถึงกระจกด้านข้างด้วยนะคะ ที่เป็นตัว High Gloss ตัวนี้ค่ะ ดีไซน์ไฟหน้าก็เปลี่ยนไปนะคะ มีความสวยขึ้น พร้อมระบบปฏิบัติการอย่าง LED High Performance ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อ AMG ขนาด 18 นิ้วค่ะ ด้วยลายของเขาจะเป็นลายพิเศษเลยนะคะ แล้วก็สีเป็นแบบ bi-color ด้วยค่ะทำให้ตัวล้อมีความสวยแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นสำหรับสรีระตัวรถคันนี้นะคะ CLA จะเป็นรถซีดานสไตล์คูเป้ 4 ประตูค่ะ ด้านบนจะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดในส่วนของซันรูฟได้ กระจกเป็นแบบ frameless ทั้ง 4 บานเลยค่ะ ขึ้นลงด้านหน้าด้านหลังได้อย่างสะดวกสบาย ดีไซน์ด้านหลังก็มีความสวยงาม ถอดแบบมาจากรุ่นพี่ใหญ่อย่าง CLS เลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญคันนี้ราคาประหยัดเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้น ใครกำลังสนใจคันนี้หรือว่าตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบสแกน QR code แล้วนะคะ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะคะของตัว White Art Edition นั่นก็คือภายในของเขาค่ะ ตัวเบาะนะคะจะมีแถบสีขาวค่ะ เป็น signature ของรุ่นเลยนะคะ แล้วตรงกลางคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างประตูนะคะ จะเดินด้วยด้ายสีขาวเช่นกัน พวงมาลัย AMG Multifunction แต่สังเกตพวงมาลัยไหมคะ จะมีในส่วนของ Alcantara ด้วยนะคะทำให้การจับนะคะกระชับมากยิ่งขึ้น ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ รองรับในส่วนของ Apple Car Play แล้วก็ Android Auto ได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของ Air นะคะ เป็นแบบ Dual Zone ค่ะ ไฟ Ambient Lighting ถึง 12 เฉดสีด้วยกัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Package ระบบ Keyless Go Package นะคะ ระบบการขับเคลื่อนมาด้วยกันแบบจุใจเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในโหมดของ Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual นะคะ ใครอยากจะขับขี่แบบไหนคันนี้ตอบโจทย์ได้ทุกสไตล์เลยค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 1,800,000 กับอีก 90,000 บาท แล้วก็มีwarranty ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เหลือถึงปี 2021 เลยนะคะ ใครกำลังมองหาของขวัญคริสต์มาสห้ามพลาดของชิ้นนี้เลยนะคะ กับ Christmas Gift สุดพิเศษจากเบนซ์เคค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,890,000 บาท ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ